โรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา เป็นโรงเรียนสหศึกษา เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานภายใต้โครงสร้างการบริหาร 4 กลุ่มงาน อำนวยการโดย นายภัทรพล สุลำนาถ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา โดยมีนางสาววันธนาปั้นวง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและบุคลากร นาย Naphacharakorn Phanpumpo รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปและกิจการนักเรียน และนายเชิดชายฉิมบุรุษ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ มีเนื้อที่ 29 ไร่ 2 งาน ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแค อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ผู้ริเริ่มในการขอจัดตั้งโรงเรียนได้แก่ พระครูสรกิจพิมล เจ้าอาวาสวัดมงคลทีปาราม ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลหนองตะเข้ อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี และนายคำพรตันทพานิช นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองแค ได้เสนอเรื่องไปยังกระทรวงศึกษาธิการ โดยได้รับการสนับสนุนจากพลตรีประมาณ อดิเรกสาร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรี และดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรม ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้จัดตั้งโรงเรียนมัธยมวิสามัญขึ้นในอำเภอหนองแค โดยใช้นามของพระครูสรกิจพิมลเป็นสร้อยของโรงเรียนว่า หนองแคสรกิจพิทยา ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2499 ปัจจุบันโรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา จัดการศึกษาเต็มรูปแบบ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีการจัดการศึกษาดังนี้ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับชั้นละ 14 ห้องเรียน และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับชั้นละ 10 ห้องเรียน รวมจำนวน 72 ห้องเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา มุ่งยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาผู้เรียน ให้ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ ใฝ่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ สามารถใช้ทักษะในการสื่อสาร ก้าวทันเทคโนโลยี รักความเป็นไทย และมีทักษะในการดำรงชีวิต สัญลักษณ์ของโรงเรียน ดอกบัว หมายถึง โรงเรียนจัดการศึกษาโดยยึดหลักคุณธรรมความเป็นคนดี นำความเป็นผู้มีความรู้หรือคนเก่ง ประทีปในดอกบัว หมายถึง ทางก้าวหน้าความพยายามก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิต มณฑปพระพุทธบาท หมายถึง พระพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนานำชีวิตที่งดงามคู่ความดี รัศมีตราสัญลักษณ์สีทอง หมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สีประจำโรงเรียนประกอบด้วย สีฟ้าและสีแดง สีฟ้าคือสีแห่งความสูงส่ง สง่างาม ดุจดั่งความเย็นของน้ำ สีแดงคือสีแห่งความมั่งคั่ง มีพลังอำนาจสูง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา รักความเป็นไทย นักเรียนโรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา มีความรัก ความภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมไทย เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สรกิจอนุรักษ์ความเป็นไทย ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา มีกลยุทธ์ในการบริหารจัดการดังนี้ 1. ส่งเสริมให้ผู้เรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ มีความสามารถในการคิด ใช้ภาษาในการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยี 2. ปลูกฝังให้ผู้เรียนใฝ่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม รักความเป็นไทย มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี และมีทักษะในการดำรงชีวิต 3. เสริมสร้างศักยภาพครูและบุคลากรให้เป็นมืออาชีพ 4. สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5. เพิ่มประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการ 6. พัฒนาแหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา ได้ดำเนินการตามพันธกิจของโรงเรียน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข โดย 1. จัดกิจกรรมและกระบวนการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาผู้เรียนให้ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ มีความสามารถในการคิด และการใช้ภาษาในการสื่อสาร 2. ปลูกฝังให้ผู้เรียนใฝ่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม รักความเป็นไทย มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี และมีทักษะในการดำรงชีวิต 3. ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ 4. เพิ่มประสิทธิภาพและพัฒนาครูตามมาตรฐานวิชาชีพครู และตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู 5. ประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชนในการจัดการศึกษา 6. กระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษาให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม 7. จัดแหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้บรรลุเป้าประสงค์ของโรงเรียนที่ว่า นักเรียนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงและอย่างมีคุณภาพ สามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิตให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
อันเกรียงไกรหนองแคสรกิจพิทยา